ภาพก็ได้ตัดมาที่ทางเข้าของกลุ่มโจรก็ได้มีหมาป่าจำนวนมากเข้าโจมตีพวกโจรที่อยู่ที่นี่ภาพก็ได้ตัดไปที่พระเอกที่กำลังสู้กับหลีเฟยหยางเขาก็ได้กระโดดขึ้นไปบนฟ้าเพื่อที่จะได้ทำการโจมตีหลีเฟยหยางที่เห็นอย่างนั้นก็ได้กระโดดตามไปอีกคนทั้งสองก็ได้เข้าปะทะกันอย่างรุนแรงและทั้งสองก็ได้ต่อสู้ยื้อกันไปมาอยู่นานจนทำให้เจ้าหมีนั้นรู้สึกหงุดหงิดก็ได้เข้ามาช่วยพระเอกจับขาหลีเฟยหยางเอาไว้และได้เหวี่ยงเขาทิ้งอย่างรุนแรงราชาหมาป่าก็ได้อาศัยจังหวะนั้นเรียกก้อนน้ำแข็งออกมาเป็นจำนวนมากเพื่อโจมตีไปที่หลีเฟยหยางแต่เขาก็สามารถกระโดดหลบการโจมตีไปได้แต่ก็เกือบจะได้รับบาดเจ็บเช่นกันเมื่อเขาตั้งสติได้แล้วก็ได้คิดว่าถ้าหากยังเป็นแบบนี้ข้าคงสู้พวกนั้นไม่ได้แน่ราชาหมาป่าก็ได้พุ่งเข้ามาโจมตีหลีเฟยหยางแต่เขาก็สามารถก้มหลบได้อย่างง่ายดายแต่ราชาหมาป่าก็ได้หันกลับมาแล้วกระโดดเข้าไปโจมตีอีกครั้งจนทำให้หลีเฟยหยางได้รับการโจมตีเข้าอย่างเต็มๆและได้ลอยกระเด็นมาโดนหมัดของเจ้าหมีจนทำให้หลีเฟยหยางนั้นต้องกระเด็นลอยขึ้นไปบนฟ้าในระหว่างนั้นเขาก็ได้สังเกตเห็นอะไรบางอย่างอยู่บนท้องฟ้านั่นก็คือพระเอกที่ลอยมาโจมตีเขาด้วยความเร็วสูงและแล้วหลีเฟยหยางก็ได้รับการโจมตีที่รุนแรงมากเข้าไปจนในที่สุดเขาก็สู้ไม่ไหวและได้ลงไปนอนกองกับพื้นอย่างน่าอนาถพระเอกที่ได้เห็นอย่างนั้นเขาก็รู้ว่าตัวเองนั้นสามารถเอาชนะกองโจรหมาป่าทองคำได้ราชาหมาป่าก็ได้เดินเข้ามาหาพระเอกและเขาก็ได้เห็นท่าทีของมันและพูดว่านี่เจ้าคิดจะฆ่าหลีเฟยหยางอย่างนั้นเหรอข้าก็รู้อยู่หรอกว่าเจ้านั้นแค้นเขาเป็นอย่างมากเอาเป็นว่าข้าจะเป็นคนลงโทษเขาเองส่วนพวกเจ้ากับข้าก็ต่างคนต่างไปถ้าพวกเจ้ามีปัญหาอะไรก็มาหาข้าได้ทุกเวลาราชาหมาป่าสีน้ำเงินก็ได้หอนออกมาเสียงอย่างดังจนทำให้หมาป่าตัวอื่นนั้นต่างพากันวิ่งกลับไปยังที่ของพวกมันราชาหมาป่าก็จะเดินเข้ามาหาพระเอกจึงทำให้พระเอกนั้นคิดว่าราชาหมาป่านั้นต้องการที่จะสู้กับเขาจนทำให้เขานั้นต้องโชว์ท่าไม้ตายทำลายก้อนหินที่อยู่ข้างๆนั้นระเบิดจนกลายเป็นผุยผงและได้บอกราชาหมาป่าไปว่าถ้าข้าเอาจริงๆเจ้าน่าจะรู้นะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นยังคิดที่จะสู้กับข้าอยู่อีกงั้นเหรอราชาหมาป่าที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้ถอยหลังกลับไปและได้วิ่งพาลูกน้องของมันกลับไปยังที่ของตัวเองพระเอกก็ได้กระโดดขึ้นไปบนหลังคาและได้โบกมือลาให้กับเจ้าราชาหมาป่ามันก็ได้หันมามองพระเอกแล้วเดินทางต่อไปในระหว่างนั้นกลุ่มคนที่ได้ตามพระเอกก็ได้บินลงมาพระเอกก็ได้กระโดดลงมาเพื่อพูดคุยกับพวกเขาว่าเขานั้นเอาชนะกองโจรหมาป่าทองคำด้วยตัวคนเดียวชายคนนี้ก็ได้บอกกับพระเอกว่าเขานั้นมีความสามารถมากที่สามารถเอาชนะกองโจรหมาป่าทองคำได้พระเอกก็ได้บอกคนพวกนี้ว่าข้านั้นได้ร่วมมือกับพวกหมาป่าสีน้ำเงินจึงสามารถเอาชนะกลุ่มโจรหมาป่าทองคำได้ข้าจึงอยากจะถามพวกท่านว่ามันผิดกฎหรือเปล่าคนที่ได้ยินอย่างนั้นก็ต่างพูดอะไรไม่ออกเลยเพราะว่าไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาก่อนชายผมแดงก็ได้บอกกับพระเอกว่ามันไม่ผิดกฎหรอกเจ้าทำได้ดีมากแต่ถ้าให้คนอื่นมาช่วยเหลือจะถือว่าผิดกฎแต่นี่เจ้ากลับร่วมมือกับสัตว์อสูรเท่านั้นจึงไม่มีทางที่จะผิดกฎได้แน่ชายเสื้อเขียวก็ได้พูดว่ายิ่งไปกว่านั้นเจ้าเลือกที่จะจัดการกับกลุ่มโจรหมาป่าทองคำการที่เจ้าร่วมมือกับพวกหมาป่านั้นเป็นอะไรที่สมเหตุสมผลแล้วเจ้าผมแดงก็ได้บอกกับพระเอกด้วยความมั่นอกมั่นใจพร้อมกับยกนิ้วให้ว่าเจ้าคือคนที่แข็งแกร่งและเป็นอัจฉริยะของโรงเรียนเทนเป่ยซึ่งหาได้ยากมากเจ้าจงภูมิใจกับสิ่งที่เจ้าทำซะพวกเขาก็ได้พาหัวหน้าของกลุ่มโจรไป จากนั้นทั้ง3คนก็ได้เดินเข้าไปสำรวจที่พักของกลุ่มโจรข้างในก็เต็มไปด้วยสิ่งของมากมายพระเอกก็ได้เดินเข้ามาดูและได้เจอกับทรัพย์สมบัติจำนวนมากที่กองอยู่และเขาก็ได้เจอกับจดหมายบางอย่างซึ่งในนั้นก็มีการเขียนถึงตระกูลหลีทุกคนพระเอกที่ได้เห็นก็ถึงกับหน่ายกับตระกูลหลีไม่ว่าจะไปที่ไหนก็มีแต่ตระกูลหลีทั้งนั้นเลยพระเอกก็ได้ถามกับพวกเขาว่าต้องการจะยึดของทั้งหมดจากที่นี่หรือไม่ชายผมแดงก็ได้บอกกับพระเอกว่าถ้าเจ้าเป็นผู้ชนะก็สามารถเอาของที่อยู่ที่นี่ทั้งหมดไปได้พระเอกก็ได้หยิบเหรียญขึ้นมาพร้อมกับพูดว่างั้นข้าก็เป็นเศรษฐีแล้วล่ะสิชายคนหนึ่งก็ได้บอกพระเอกว่าเอาไว้เรามาคุยเรื่องนี้ตอนที่เจ้าชนะแล้วต่างหากล่ะพระเอกก็ได้ขว้างเหรียญพร้อมกับพูดว่าถ้าข้าผ่านบททดสอบด่านที่3เมื่อไหร่พวกตระกูลหลี่เตรียมตัวรอรับผลกรรมได้เลยจากนั้นพระเอกก็ได้จุดไฟเผาฐานที่มั่นของพวกกลุ่มโจรและได้ยืนดูสภาพของที่นั่นก่อนที่จะจากไปเขาก็ได้ขี่ม้าและออกเดินทางในทันทีและได้เดินทางมาถึงที่ฐานตรงเชิงเขาที่นั่นก็ได้มีคนมากมายที่กำลังรอพระเอกอยู่ชายผมแดงก็ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่พระเอกทำไว้ให้กับคนอื่นฟังและได้นำทรัพย์สมบัติมากมายที่พวกกลุ่มโจรนั้นได้ปล้นไปกลับคืนมาหัวหน้ายูวูที่ได้ยินอย่างนั้นก็รู้สึกไม่ชอบใจพระเอกที่กำลังยืนรอผลลัพธ์ก็ได้พูดว่าผู้นำตระกูลหลี่ท่านรู้สึกเครียดบ้างไหมเขาก็ได้เดินเข้ามาหาแม่นางซูและนางก็ได้บอกกับพระเอกว่าเจ้าเอาความคิดมาจากไหนที่กล้าไปขอความช่วยเหลือจากหมาป่าสีน้ำเงินพระเอกก็ได้ตอบแบบเขินๆไปว่าข้าก็แค่ใช้ความรู้สึกของข้าก็เท่านั้นเองผู้อาวุโสซุยก็ได้เข้ามาแยกทั้งสองออกจากกันและได้พูดว่าในที่สุดก็ได้มาถึงการทดสอบด่านที่3ซึ่งด่านนี้มันเป็นการตัดสินใจที่ยากมากเพราะว่าเจ้านั้นสามารถผ่านทั้งสองด่านได้เพียงใช้เวลาแค่ครึ่งวันแต่ระยะเวลาในการทดสอบนั้นมีเวลาแค่7วันเท่านั้นแต่ตอนนี้พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินเลยเจ้ากลับสามารถผ่านได้ทั้งสองระดับแน่พวกตระกูลหลีก็ได้ทำท่าไม่พอใจที่พระเอกนั้นสามารถผ่านบททดสอบได้ถึง2ระดับพวกชาวบ้านที่ได้ยินผู้อาวุโสพูดอย่างนั้นก็ต่างพากันดีใจกับพระเอกผู้อาวุโสซุยก็ได้บอกกับพระเอกว่าเจ้าผ่านบททดสอบทั้งสองอย่างโดยใช้เวลายังไม่ถึงวันเลยเพราะงั้นข้าจะสลักชื่อของเจ้าไว้ที่อนุสาวรีย์เพื่อให้คนอื่นได้รู้ว่าเจ้านั้นแข็งแกร่งเพียงใดและเป็นอันดับหนึ่งของเมืองเทียนเป่ยแห่งนี้พวกชาวบ้านที่ได้ยินอย่างนั้นก็ต่างพากันดีใจกับพระเอกกันซะยกใหญ่พระเอกก็ได้เดินเข้ามาบอกกับหัวหน้ายูวูว่าข้าผ่านบททดสอบได้ตั้งสองด่านแล้วแต่ข้าอยากรู้ว่าหัวหน้ายูวูนั้นจะรู้สึกดีใจกับข้าไหมหัวหน้ายูวูก็ได้ทำท่าไม่พอใจและได้พูดไปว่าข้าไม่รู้สึกยินดีกับเจ้าหรอกพระเอกก็ได้พูดกับเขาว่านี่ท่านยังไม่ยอมรับความจริงอีกอย่างนั้นหรือว่าข้าคนนี้นั้นมีความสามารถหรือว่าท่านจะตัดสินว่าข้านั้นเป็นคนโกงหัวหน้ายูวูที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้บอกกับพระเอกไปว่าซือหวงเจ้าอย่าพูดจาอวดดีจนเกินไปพระเอกก็ได้พูดว่าข้าคิดว่าหัวหน้ายูวูนั้นเป็นคนที่หน้าด้านสุดๆไปเลยหัวหน้ายูวูที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้ไม่พอใจและชี้หน้าพระเอกไปหนึ่งทีทุกคนที่เห็นอย่างนั้นก็ต่างพากันหัวเราะให้กับหัวหน้ายูวูจากนั้นพระเอกก็ได้พูดว่าข้าอยากให้หัวหน้ายูวูนั้นให้การทดสอบกับข้าอย่างเป็นธรรมหัวหน้ายูวูที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้พูดว่าก็ได้งั้นข้าจะยอมให้เจ้าเลือกบททดสอบที่เจ้าต้องการพระเอกก็ได้ขอบคุณเขาอย่างใจจริงพระเอกก็ได้บอกให้ผู้อาวุโสซุยนั้นหาบททดสอบที่เหมาะกับเขาที่สุดจากนั้นผู้อาวุโสซุยก็ได้คิดว่าจะหาบททดสอบแบบไหนให้กับพระเอกและเขาก็ได้คิดว่าจะให้พระเอกนั้นต่อสู้กับใครสักคนพระเอกก็ได้สงสัยว่าจะให้เขานั้นสู้กับใคร ผู้อาวุโสซุยก็ได้บอกกับพระเอกว่างั้นเจ้าก็เลือกคู่ต่อสู้ของเจ้าเองและต้องไม่เอาคนที่อ่อนแอจนเกินไปพระเอกที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้คิดและมองหาคู่ต่อสู้ที่เหมาะที่สุดสำหรับเขาและเขาก็ได้มองไปที่ตระกูลหลีทุกคนแต่พระเอกก็ได้เลือกที่จะจัดการกับหลีเจนฉีผู้นำตระกูลหลีที่ได้ยินอย่างนั้นก็ถึงกับไม่พอใจเหตุไฉนถึงได้มาเลือกลูกชายของเขาที่ได้รับบาดเจ็บและยังไม่ฟื้นตัวจากการต่อสู้แบบนี้มันไม่แฟร์เลยนะเจ้าคิดจะเอาเปรียบคนอื่นอย่างนั้นเหรอผู้อาวุโสซุยก็ได้บอกกับพระเอกว่าถ้าจะให้ต่อสู้กับหลีเจนฉีนั้นเป็นไปไม่ได้เพราะเขานั้นก็อยู่โรงเรียนเดียวกันพระเอกก็ถึงกับงงและได้รู้ว่าเหตุผลที่สู้กันไม่ได้เพราะอะไรแล้วได้พูดว่าอ๋อข้ารู้แล้วเพราะว่าหลินเจนฉีนั้นอ่อนแอเกินไปใช่ไหมล่ะหลีเจนฉีที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้ชี้หน้าด่าพระเอกแล้วได้พูดว่านี่เจ้าคิดจะทำให้ข้าคนนี้ขายหน้าอย่างนั้นเหรอพระเอกก็ได้พูดกลับไปว่าถ้ามันไม่เป็นเรื่องจริงเจ้ากล้าที่จะสู้กับข้าไหมล่ะผู้อาวุโสซุยก็ได้บอกให้พระเอกนั้นรีบเลือกคู่ต่อสู้คนอื่นและในที่สุดพระเอกก็ได้เลือกคู่ต่อสู้นั่นก็คือเจ้าลุงแบกลงนั่นเองเขาที่ได้ยินพระเอกพูดอย่างนั้นก็ถึงกับตกใจก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ